บรรยากาศข้างทางค่ะ ดอกไม้สวย ดอกไม้ธรรมชาติค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไก่พาเข้าป่าอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ พามาเดินป่าเล่นๆค่ะ นี่ค่ะ วันนี้อากาศดีไม่มีแดดไม่มีฝนไก่ก็เลย <laughs> หนีเข้าป่าอีกแล้วค่ะ ป่าไอ้นั้นค่ะเห็ดดำ เห็ดแตรดำค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ เดินขึ้นมาเมื่อกี้ค่ะเพิ่งมาถึง <laughs> มาคนเดียวค่ะ แอบมาเดินคนเดียว ป่าแถวบ้านค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดี ไปค่ะ ไปส่องเห็ดแซดำดอกเล็กๆกันค่ะ ฝนไม่ตกแต่ไก่ไม่รู้ว่าจะโตขึ้นไหมค่ะ ที่ไก่เหลือวันก่อนค่ะ เสียงเครื่องบิน <laughs> ไปค่ะ ดูเห็ดกันค่ะ ค่ะมาถึงเจอเห็ดหนังไก่ค่ะ กำลังอ่อนๆค่ะ นี่ อ่อนๆ เอาไปผัดค่ะ หากับข้าวอีกแล้วค่ะวันนี้ <laughs> หากับข้าวฟรีค่ะ เอาไปผัดกะเพราสักจานค่ะ อุ้ยดอกแหลกเยอะ เช้าๆเดินมาหากับข้าวก่อน <laughs> เดินมาหากับข้าวฟรี นี่ค่ะ อ่อนๆเลยค่ะกำลังน่ากิน ถ้าว่าแก่ๆต้องขูดใต้ท้องอีกค่ะ อ่อนๆไม่ต้องขูด นี่ค่ะ ตรงเนี้ยต้องขูดออกถ้าว่าแก่ก็จะมีเป็นไอ้นั้นเล่มๆ นี่สวยๆนี่ค่ะ ปลาเนี่ยหนังไก่เยอะกันค่ะ ขาใหญ่ไก่ชอบเอ็ดหนังไก่ปลานี่ค่ะ ปลาอื่นไม่ค่อยเก็บ เพราะว่าขาก็จะบางๆ แต่ว่าปลานี้ขาก็จะอ้วนนี่ค่ะ กินหรอยค่ะกรอบ ไปกันใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังไม่ค่อยโตค่ะ นี่ที่ไก่ปล่อยเอาไว้ค่ะ เต็มเลยนี่ค่ะ ยังไม่ค่อยโต เยอะมากค่ะนี่ ตายแล้วเยอะมาก อุ้ยมันขึ้นเยอะกว่าเดิมอยู่ค่ะ แต่ถ้ามีฝนนี่ ตายไก่เสียดายเห็ดแตรดำมากค่ะ ปีนี้ เขานี่มันเยอะจริงๆค่ะ แต่ว่าก็ยังเสียดายว่าไม่มีฝนให้เขาเลยค่ะ นี่เต็มนี่ค่ะ ได้แต่น้ำค้างบางดอก เก็บไปเนาะค่ะ สักถ้วยก็ยังดีนี่ค่ะ เก็บสักถุง <laughs> มาแล้วย้ายเสียเถียวค่ะ นี่ค่ะดอกใหญ่ก็มี นี่เยอะเลยค่ะ เล็กๆ รอฝนเห็ดรอฝนค่ะ ดูกลุ่มนี้ค่ะ นู่นนู่นนู่นเต็มไปนู่นเลยค่ะ เยอะนี่ค่ะ อุ้ยตกใจเสียงนก <laughs> นกร้องอยู่บนหัวค่ะ แห้งดีจังแต่ว่าค่ะ นี่นี่ไก่เหลือกค่ะ ดอกเล็กเยอะแยะเลยค่ะ นี่ดอกเล็กๆ โอ้นี่แต่ใดฝนกินกันไม่หมดค่ะป่านี้ นี่สวยๆค่ะ ไม่ถูกฝนกลายเป็นสีอันนี้แล้วค่ะ สีเทาๆ อากาศดีวันนี้ไม่รู้จะไปไหนค่ะ ก็เลยเดินมาเล่นๆค่ะ เขาแถวบ้านนี่ค่ะ แต่ว่าได้ยินเสียงเครื่องบินนะคะ คือเขาแถวบ้านเลย <laughs> เครื่องบินอยู่บนหัวค่ะ นี่ค่ะ เหลือก็ค่ะ นี่เต็มเลย ไปแล้ว ฝนจ๋าฝน นึกว่าไก่ใจทำไมนั่นค่ะ ที่ว่าคนอีสานก็ทำแห่นางแมว <laughs> แห่นางแมวขอฝน ขอฝนนายเฮ็ดค่ะ นี่ค่ะนี่กำลังสวย นี่เล็กๆมากเลยค่ะนี่ แห่นางแมวขอฝน เสียงเครื่องบินรบกวนไก่ข้อโทษด้วยนะคะ จะมาบ่อยแล้วค่ะป่านี้เครื่องบิน ดูอันนี้ค่ะ เริ่มแห้งแล้วค่ะ ไม่ได้ฝนแห้ง เยอะแยะเลยค่ะ กองไก่มั่วจังวันนี้รู้สึกว่า นี่ค่ะ เยอะแยะเลย นี่ เป็นกระจุกกระจุกเลยค่ะ โอ้ยเยอะแยะเลยเล็กๆ เสียดายจังเลย เสียดายไม่มีฝน ถ้ามีฝนกินกันไม่ไหวค่ะเห็ดแตรดำปีนี้ เพราะว่าป่านี้คนไม่ค่อยมาแล้วค่ะ มีแต่คนที่ว่าแถวๆนี้ค่ะมา คนข้างนอกเขาไม่รู้ค่ะว่ามี <laughs> เก็บอยู่ไม่กี่คนนี่ค่ะป่านี้ ที่รู้ ก็เยอะเลยอันนี้ รอฝนไปก่อนค่ะ ได้ยินเสียงก็ตัดไม้ รถตัดไม้ค่ะ หรือว่ารถเครื่อง <laughs> หรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็ไม่รู้นะคะ ได้ยินเสียง ไอ้ที่แห้งก็แห้งค่ะ ไอ้ที่เพิ่งเกิดก็เยอะ ตัดไม้ ได้ยินเสียงต้นไม้ล้มแล้วค่ะ นี่ตรงนี้สวยค่ะ พอบานค่ะ พอบาน <laughs> ตรงนี้พอบานพอดีค่ะ อุตส่าห์เหลือไว้ตั้งหลายวันว่ารอให้ฝนตก ฝนก็ไม่ตกค่ะ ก็เลยต้องมาเก็บอีกค่ะ นี่ค่ะ เก็บเห็ดอะตอนเก็บนี่มันนี่ค่ะ เก็บได้ทั้งวัน เพลิน <laughs> แต่ว่าตอนไปนั่นนะคะตอนไปทำความสะอาดนะคะ <laughs> ขี้เกียจทำความสะอาดพอต้องไปนั่น แกต้องไปผ้านี่ค่ะผ้าข้างในนี้ที่ข้าค่ะ พอบางทีเขาจะมีไอ้นั่นตัวทาก มีต่างทากมีต่างหญ้ามีต่างใบไม้อยู่ข้างในค่ะ เพราะว่าเขาเป็นรู เห็ดเนี่ย นี่ค่ะตรงดอกก็จะเป็นรูแล้วค่ะก็จะกลวงกลวง ถากันชอบข้าไปจังเลยค่ะอยู่ข้างใน ต้องไปผ้าถูกดอกเลยค่ะ นกไม่ค่อยนั่น นกไม่ค่อย อวบ แน่นเลยจุกนี่ แน่นเอียดกับจุกนี้ หอมนี่ค่ะเห็ดนี่ หอมติดมือนี่แกะกันค่ะกลิ่นก็จะหอมค่ะ นี่ค่ะอ้วนมากเลยค่ะ ดูข้านี่ค่ะ มันก่อนไก่เอาไปยำค่ะ ทำเป็นยำหมุนเส้น ก็จะกินเมื่อในนั้นนะคะ เห็ดหูหนูค่ะ อันนี้เด็ก กินมันเห็ดหูหนูเลยค่ะ เกิดเป็นนั่นนี่ค่ะหน้าเก็บ แต่ว่าเขาย้ายว่าเนี่ยนะบานค่ะ เกิดเป็นกระจุกค่ะเห็ดนี่ เกิดเหลือก็ค่ะ เอาไว้มั่ง ค่ะอวบดีจัง สีเดียวกับใบไม้เลยค่ะ มองยากค่ะ ดูดอกนี้ค่ะ สีเดียวกับใบไม้แห้งเลยค่ะก็เลยมองยากอุ้ย นี่ ถ้าว่าเขาได้ฝนหรือว่านั่นนะคะก็จะสมบูรณ์มากนี่ค่ะเห็ดป่านี่ มีแต่ขาใหญ่ๆค่ะ เห็ดหนังไก่ ดูค่ะเห็ดหนังไก่ป่านี้ ขาใหญ่แน่นปึ๊กค่ะ <laughs> อ่อนๆนี่ค่ะแต่ว่าขาก็จะแน่นจะใหญ่ค่ะ เห็ดหนังไก่ค่ะ ปลาแห้งก็ยังอวบ <laughs> เห็ดนี่ ปลาแห้งค่ะก็ยังอวบค่ะ อีกดอกนึงค่ะ หัวหายมาแล้วค่ะ ไอ้นั่นกิน แมงกินทากกินเหลือแต่ขาค่ะ อุ้ย อันนี้กลวงเลยค่ะ ทากกินจนกลวงค่ะ นี่ก็เอาได้อยู่ค่ะ ฝั่งนี้อย่างหน้าค่ะ ขาแน่นๆ ขามันเห็ดผึ้งหวานเลยค่ะ แกไม่ได้เอาถุงไม่ได้เอามีดมาเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะมาค่ะวันนี้ <laughs> พอดีไปส่งพี่ก็ที่สนามบินค่ะ พี่ก็กลับไปย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยค่ะ เขาก็ช่วยไปส่งที่สนามบินแกไปส่งพี่ก็ที่สนามบินแล้วแกแวะมาป่าค่ะ <laughs> กลับบ้านแล้วก็แวะมาป่าไม่ได้เอามีดไม่ได้เอาถุงอะไรมาเลยค่ะ แต่ว่ามีถุงกระดาษอยู่ แกใส่ถุงกระดาษเมื่อกี้แวะซื้อน้ำ แวะซื้อน้ำเลยได้ถุงกระดาษมาถุงนึง แวะข้าวปลาก่อนกลับบ้านค่ะ ได้ถุงกระดาษมา <laughs> แวะซื้อน้ำข้างทางเมื่อกี้ก่อนขึ้นเขา ก็เลย ซื้อน้ำมาขวดกับถุงกระดาษ นี่ค่ะได้ ใช้ได้อยู่นี่ค่ะพอได้เก็บอยู่ค่ะ แวะมาสักแป๊บนึงค่ะก่อนเที่ยง ก่อนกลับบ้าน ไปค่ะ เดินอีกแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะป่า ลมเย็นดีเกินค่ะน่าเดิน17 องศา แดดไม่เยอะลมก็ไม่แรงค่ะ เดินอีกสักแป๊บนึงค่ะ กลับบ้าน ไปทำกับข้าว <laughs> นี่อ่อนๆกำลังน่ากินเลยค่ะแบบนี้ ดอกคำดอกคำค่ะ นี่คอยไปนั่นเดี๋ยวพอไปตัด พอมันก็อันนั้นค่ะ คอยไปเตงค่ะนี่ อ่อนๆค่ะ นี่อยู่ใต้โคนไม้ค่ะ อยู่ใต้โคนไม้ก็ ดูค่านี่ค่ะ พอเขาจะได้ ชุ่มชื้นไม่โดนแดดค่ะ นี่ก็อยู่ใต้โคนไม้ ใหญ่สวยเลยค่ะ ขาใหญ่มาก เล็กๆเล็กๆเต็มค่ะ พูดก็พูดนะคะระหว่างเห็ดนี่ เห็ดแตรดำที่ว่าเขาว่า หรอยว่าแพงอะ <laughs> แต่ว่าส่วนตัวไก่นะ ระหว่างเห็ดนี่กับเห็ดหนังไก่อะค่ะ ไก่ชอบกินเห็ดหนังไก่มากกว่าค่ะ เห็ดแตรดำเนี่ยค่ะ ชอบกินเห็ดหนังไก่ก็จะกรุบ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 ดีค่ะ แล้วแต่นั้นนะคะ แล้วแต่คนชอบอะค่ะ แต่เห็ดนี่ใส่ยำก็โอเคค่ะหรอยเหมือนกันค่ะ ค่ะนั่นแหละค่ะ จะเหมือนเห็ดหูหนูค่ะ เขียวเหมือนกับใส่แทนเห็ดหูหนูเลยค่ะ เล็กๆเยอะเก็บไปมั่งค่ะเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะแห้งตายแต่ว่าฝนไม่ตก นี่ค่ะ แห้งจนแบบ นี่แหลกๆขึ้นไม่รอดไอ้นี่ค่ะ ขึ้นไม่รอดหัวแห้งมาแล้วค่ะ เสียดายแรงปีนี้ฝนไม่ตกแต่ฝนตกนี่เยอะมากค่ะ ฝนไม่ตกให้เห็ดเลย ขนาดไม่ได้ฝนนะคะค่ะอย่างอ้วน ลูกเล็กๆเต็มเลย เหลือเอาค่ะ ไอ้นั่นเลือกไว้กินแล้ว เลือกไว้มาเก็บบันลังค่ะ <laughs> รอฝนค่ะ เห็ดรอฝน เล็กๆค่ะ เป็นกระจุกเลย ตกตีเติร์ดอาทิตย์นี้ฝนเลย นี่ค่ะ เล็กๆ ตรงนี้ค่ะ เดินไปตรงไหนก็เจอนี่ค่ะ ปีนี้เยอะจริงๆ นี่ค่ะผลงาน เก็บอยู่ค่ะ เก็บอยู่แป๊บหนึ่งครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ จะเดินกลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> จะเดินกลับบ้านแล้ว เอาไปยำวุ้นเส้นค่ะเดี๋ยว เอาไปใส่ยำวุ้นเส้นเอานี่ อันนี้เล็กๆค่ะพี่ เต็มเลยเต็มเลย ไปค่ะ เดินลงไปเรื่อยๆแล้วก็เจอเรื่อยๆค่ะ อยู่ตรงนี้ เป็นจุกเลย เห็ดนี่เขาจะเกิดเป็นนั้นนะคะเป็นกลุ่ม แต่ว่ายังได้ฝนดีอะค่ะเป็นกลุ่มเยอะๆ แห้งๆรอฝนไปก่อนนะคะเห็ดจ๋า <laughs> ไปค่ะ <laughs> เดินลงเขาค่ะนี่ค่ะ หัวยุงมันเลยค่ะ <laughs> ลุยป่าหัวยุงหัวฟู ไม่ได้เอาไอ้นั่นค่ะไม่ได้เอาหมวกมาค่ะวันนี้ <laughs> บรรยากาศดีนี่ค่ะ ลม เย็นลมเย็นถ้าว่าแดดร้อนไกก็เดิน <laughs> ถึงใจเสียงใบไม้แห้ง ถ้าว่าแดดออกแรงๆไกก็ไม่เดินนะคะร้อนเพราะว่าเป็น2 กิโลเดินลงไปที่จอดรถ แต่ว่านี่ไม่มีแดดถึงกะ ลมดีค่ะ <laughs> หัวยุง หัวยุงมาแล้วค่ะ 11:30ค่ะ 11 โมงกว่าๆ ลมแรงค่ะ หัวฟู ทีนั่นค่ะที ส่องสัตว์ ทีนี้ก็จะมีหนังรันแบบนี้นะคะ เขาเอาไว้นั่นค่ะ ส่องกลองดูสัตว์อะค่ะ เขาจะมีช่วงวันที่ว่าเขายิงกวางยิงหมูป่าอะไรแบบนี้ค่ะยิงสัตว์อะค่ะก็จะมีเป็นช่วงนะคะก็ไม่ได้ยิงได้ทุกวันค่ะ เพราะเขามีกฎหมายยิงได้เป็นช่วงๆ ไม่ร้อนเลยค่ะวันนี้เหงื่อไม่แตกอย่างไส้แขนยาวนะคะนี่ <laughs> 17 องศาค่ะ กลองจะสั้นๆค่ะ เพราะแกยังใช้แกไม่ชอบใช้อันนั้นค่ะค่าตังกลอง แกแบบมันนักมันเกะกะ <laughs> ใช้มือเอาค่ะ ใช้มือถือ กองสั้นๆแกก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าใครไม่ชอบไม่พอใจหรือกดออกได้เลยค่ะ <laughs> อุ้ยมีรถจอดอยู่นั่นค่ะ เอ้ามีรถขึ้น เขาห้ามขึ้นแต่มีรถขึ้นมาค่ะ รถมาจอดอ๋ออาจจะเป็นรถไอ้นั่นค่ะ รถป่าไม้ที่เขามาตัดไม้ค่ะพอเมื่อกี้เขาตัดไม้ รถกลมป่าไม้ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เขียวชม ได้ครึ่งทางแล้วค่ะ <laughs> เดินป่าแล้วสดชื่นค่ะ ลงไปกินข้าว เดินขึ้นเดินลง 3-4 กิโล <laughs> กลับไปถึงบ้านกินข้าวเป็นหม้อๆค่ะ เหนื่อยหิวข้าว <laughs> ได้กับข้าวแล้วด้วยค่ะ นี่ ได้กับข้าวฟรีค่ะ บรรยากาศข้างทางค่ะ ดอกไม้สวย ดอกไม้ธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวล้างมือแป๊บค่ะ <laughs> เรามาเจอก๊อกน้ำที่เดิมแล้วค่ะ มือดำปิดปี <laughs> เดี๋ยวค่อยไปล้างไอ้นั้นสบู่ที่บ้านค่ะ เย็นเจี๊ยบน้ำเย็นมาก ไปต่อค่ะ <laughs> เหลืออีกนิดนึง ไปต่อไปต่อ เดินลงมาเจอไอ้นี่ค่ะ ข้างบ้านเขา <laughs> ตรงฝ้าบ้านเขาค่ะ มีต้นองุ่นค่ะ กำลังดำเลยค่ะ น่ารักสักพวงเกิน แต่ไม่กล้าค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อยู่ตรงฝ้าบ้านเขานี่ค่ะ ว้ายเต็มเลยค่ะ กำลังสุกดำเลยค่ะ มันจะเป็นบ้านเราทุกหลักหมด สีดำค่ะ อยากชิมสักลูกนะคะ อันนี้พันธุ์สีขาวค่ะ อ๋อ มีสองพันธุ์ ก็ปลูกไว้ที่ข้างบ้านเขาค่ะ ไอ้ดำเพิ่นน่ารักเกิน